พอดีเมื่อกี้วุ้นเห็นว่าคุณโมจะต้องเข้าประชุมกับท่านประธานนะคะ ก็เลยจะทำเสื้อให้แห้งให้เร็วขึ้น
ถ้าจะทำเสื้อให้แห้งก็ไม่น่าถือส้อมแบบนั้นดิมันน่ากลัวรู้ไหมอะ
ก็ วุ้นกลัว ว่าคุณโมจะนั่งหนักก็เลยปอกผลไม้มาให้ กลัวเหรอคะ ขอโทษนะคะ
นี่ฉันด่าเธอขนาดนั้นเธอไม่โกรธเหรอ
โกรธค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วก็ไม่แปลกหรอกค่ะ แต่โกรธตัวเองมากกว่า ถ้าวัดกันแล้วก็คงจะเพราะว่าวุ้นซุ่มซ่ามเองเนี่ยแหละค่ะ ขอโทษนะคะ น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ขนาดเนี้ย แต่ทีหลังอ่ะ ก็อย่าทำน้ำหกใส่เสื้อฉันอีกนะ
เดี๋ยวค่ะ ไม่เรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว สวยเหมือนเดิม แบบนี้สิคะถึงจะเหมาะกับตำแหน่งพนักงานดีเด่นประจำปี